เวลาล่วงเลยมาฟันฝ่าชีวิต
ไม่มีแม่คนไหนอยากเผาลูกตัวเอง แม่จ่าเริงเข่าอ่อนไม่มีแรงวางดอกไม้จันทน์ต่อให้เข้มแข็งและเข้าใจสัจธรรมชีวิตมากแค่ไหน แต่พอวันสุดท้ายที่ต้องจากกันจริงๆแม่ก็สุดจะกั้น
เอิ้นสั่งฟ้า บอกว่าคือทอดหลายเด้อ
ที่ผ่านมาหลายวันแม่อุ่นแม่จ่าเริงเก็บอาการได้ดีมากแม่ยังอวยพรให้ทหารนายอื่นๆที่อยู่แนวหน้ารบชนะแม้ต้องสูญเสียลูกชายอันเป็นที่รักแต่แม่ก็ไม่มีตัดพ้อสักคำว่าลูกต้องจากไปเพื่อชาติหัวใจคุณแม่น่ายกย่องที่สุด
ที่เขาได้รับใช้ชาติก็สมบูรณ์แบบแล้วแม่ก็ภูมิใจที่ลูกได้อยู่จุดนี้ได้รับใช้พื้นแผ่นดินไทยของเรา
ช็อตแม่เข้าไปลูบรูปของจ่าเริงแล้วพูดความในใจกับลูกว่าคิดถึงมองไปทางไหนก็เห็นแต่คนใส่ชุดทหารแต่กลับไม่เจอลูกแม่เลยได้แค่ยืนจ้องรูปภาพเห็นแล้วก็สงสารคุณแม่จับใจขอส่งกำลังใจให้แม่อุ่นและครอบครัวของจ่าเริงด้วยค่ะซึ่งตลอดพิธีนั้นนายกอนุทินก็คอยอยู่เคียงข้างคุณแม่จับมือประคองและให้กำลังใจแม่ไม่ห่างบางช่วงเองนายกก็กั้นน้ำตาแทบไม่อยู่ท่านก็เป็นพ่อคนเข้าใจหัวอกพ่อแม่ที่ต้องสูญเสียลูกเป็นอย่างดีโดยกองทัพบกได้ปูนบำเหน็จพิเศษเก้าขั้นขอพระราชทานเลื่อนยศจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนเป็นพลตรีเพื่อสดุดีวีรกรรมสละชีพปกป้องแผ่นดินไทยที่เนินสามห้าศูนย์พร้อมพิธีสดุดีและพระราชทานเพลิงอย่างสมเกียรตินาทีนายกมอบธงชาติรูปสามเหลี่ยมอันเป็นเกียรติสูงสุดให้แม่กับครอบครัวก็ทำทางบ้านน้ำตาไหลตามเราไม่ใช่ญาติพี่น้องแต่ทุกครั้งที่เห็นคลิปของจ่าเริงและบรรดาทหารกล้าผู้เสียสละทุกท่านแล้วก็กั้นน้ำตาไม่อยู่จริงๆทั้งสงสารทั้งขอบคุณทั้งสดุดีหลากหลายความรู้สึกพรังพรูอยู่ภายในใจภายหลังเสร็จสิ้นพิธีนายกก็ได้กล่าวแสดงความเสียใจกับคุณแม่อีกครั้งพร้อมย้ำด้วยว่าจะดูแลเยียวยาครอบครัวผู้เสียสละอย่างดีที่สุดในทุกมิติขอชื่นชมในความกล้าหาญของทหารไทยที่ยอมสละชีพเพื่อแลกกับอธิปไตยของประเทศให้คงอยู่ไปถึงลูกหลานแน่นอนว่าทุกการเสียสละจะต้องไม่สูญเปล่ารัฐบาลพร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ซึ่งแม่ของจ่าเริงก็ได้กล่าวด้วยหลังจากนี้ไปคงจะขอเข้าปฏิบัติธรรมเพื่ออุทิศส่วนกุศลทั้งหมดไปให้ลูกชายพร้อมทั้งตั้งปฏิญาณเอาไว้ถ้าชาติหน้ามีจริงอยากให้ลูกเกิดเป็นลูกของแม่ตลอดไป
ได้ถ้าชาติหน้ามีจริงก็ขอให้เป็นลูกแม่อีกทุกชาติทุกชาติไป
ด้านบิ๊กเล็กก็ได้เตรียมสานต่อความต้องการของคุณแม่โดยการให้พี่สาวจ่าเริงรับราชการต่อจากน้องชายเป็นกรณีพิเศษเพื่อเป็นเสาหลักของครอบครัวและดูแลแม่ต่อไป เชื่อว่าหากจ่าเริงยังรับรู้ได้ก็คงจะรู้สึกหมดห่วงอย่างแท้จริง เพราะความเสียสละของเขาไม่เสียเปล่า วันนี้ครอบครัวได้รับผลนั้นแล้วแม้ต้องแลกด้วยชีวิตของจ่าเริง แต่ทุกการระลึกถึงก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจอย่างหาที่สุดมิได้จริงๆค่ะ